ลองดูมันมันไม่มีอะไรเสียเลยนะคือเรา protect ทุกตำแหน่งที่เราจะต้องมีการเสียตัวอยู่แล้วล่ะโหเหนื่อยมากไล่ขึ้นมาจนเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็จนท้ายสุดเริ่มถามตัวเองว่าใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยอันนี้ไม่ใช่แน่ไม่ใช่ออละเวลาที่เป็นอ๊อกีรติก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นแม่งต้องใช้เวลาให้ดีที่สุด
จะเป็นคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่
ๆเราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ Miracle ที่เราตามหามันอยู่ในกระจกนั่นแหละคุณคือ Miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You อี พี นี้ค่ะสุภาพบุรุษยอดนักสู้ถึงแม้ว่าเราเจอเขาทุกทีนะสร้างความบันเทิงและก็รอยยิ้มทุกทีวันนี้เรามาดูสิว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงบ้างขอต้อนรับคุณอ๊อค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเล่าก่อนอันนี้ครูผมนะอันนี้ครูเอ๋เป็นครูผมครูสอนเรื่อง
เรียน อะไรจำได้ไหม
เครื่อง Image Consultant ตอนนั้นคือเป็นเรื่องของการแบบ matching การแต่งตัวอะไรเงี้ย
คอร์ส The New You
เออ The New You
The New You ใช่แล้วใช่แล้ว
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์มายาวนานมากนะกี่ปีนะสี่ปี
สี่ปีได้ครับ
อยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว
เริ่มตอนอายุสิบเก้าตอนนั้นเป็นนายแบบเป็นนายแบบ The Boy ก่อนด้วย
คือชีวิตนี้เป็นนายแบบด้วย
เฮ้ยผมเป็นนายแบบจริงนะครูนี่เฮ้ยเลยนะเฮ้ยกับครูแล้ว แต่เราไม่ได้อยากเป็นอาชีพนี้นะฝันจริงๆของอ้อจริงๆเนี่ยอ้อมีคุณพ่อเป็นต้นแบบท่านเป็นข้าราชการไงใส่สูทไปทำงานหัวเปียกๆมันๆอ่ะเข้างานแปดโมงเลิกประมาณสี่โมงเย็นฝันอ้ออยากเป็นอย่างนั้นอ้ออยากเป็นผู้พิพากษาอยากเป็นข้าราชการทางนั้นถือกระเป๋าเจมส์บอนด์อ่ะแต่วันหนึ่งอ่ะชีวิตมันก็บอกว่าเออลองทำไหมคือด้วยความที่อยากลองไงก็มีพี่มาเออน้องหน้าตาดีนะแล้วก็ไอ้นี่หลอกไปให้กูโดนตุ๋ยตูดแน่อะไรเงี้ยหลอกไปให้โดนแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ก็ทำคัตเอาท์ระบายสีไปเป็นเด็กกิจกรรมไงจนวันหนึ่งเขามาพูดอีกก็เลยไปถามรุ่นพี่เฮ้ยพี่ลองดูไหมมันคืออะไรวะมันมั่วหรือเปล่าหรือมันต้มเอาดิเอาดิเอาดิเราไม่มีตังค์เราจนไงก็ไปถามแม่แม่บอกเอาดิมันเป็นประสบการณ์นอกชั้นเรียนคำนี้สำคัญกับอ๋อเลยนะประสบการณ์นอกชั้นเรียนแต่ไม่มีทุนให้นะลุยเอาเองแล้วก็โอเคไม่มีทุนอายืมแล้วก็เริ่มเอาเสื้อผ้าทั้งหมดของรุ่นพี่ทุกคนในคณะไปประกวดสมัยนู้นยุคนู้นเนี่ยเป็นไอ้ผ้าเลื่อมๆมันๆเหมือนเสียเที่ยวคาเฟ่นึกออกป่ะ
เดอะบอย
แต่งตัวกันอะใช่แต่มันมันมันไม่ใช่วัยรุ่นอ่ะเราก็แบบคือเราแต่งตัวแบบนั้นเสื้อผ้าลื่นๆมันๆกางเกงเป็นผ้ามันๆรองเท้าหนังแต่ในขณะที่คนอื่นๆที่เขาเข้าประกวดแต่งตัวเป็นเจเจตรินมาเลยเราไม่รู้จักกระทั่งรองเท้าด็อกเตอร์มาตินไม่รู้จักกระทั่งกางเกงที่ขาแบบเนี้ยและเราไม่รู้จักกระทั่งเจเจตรินยุคโน้น
ตอนนั้นคือพอมีคนชวนแล้วเราก็ไปประกวดเลยอย่างนั้นเลย
ลองดูมันมันไม่มีอะไรเสียเลยนะคือเรา protect ทุกตำแหน่งที่เราจะต้องมีการเสียตัวอยู่แล้วล่ะมันไม่มีเพราะฉะนั้นแบบเราไม่รู้ไง
หวงตัว
ไม่ใช่หวงตัวแต่แค่เราไม่รู้ว่าถ้ามันไปทางนี้มันจะต้องทำยังไงวะเราไม่ได้ต้องการมาเราแค่อยากรู้ว่าอ่ะสมมุติถ้าจะเข้าไปสิ่งที่ต้องทำมันเป็นอะไรบ้างเช่นการส่งรูปเนี่ยอ่ะส่งรูปรูปเท่าไหร่คือให้โทรคุยไม่คุยไปที่ นิตยสาร The Boy เลย
อืม
แล้วเข้าไปนั่งคุยโอเคครับในการประกวดแบบนี้รูปมันจะต้องเป็นยังไงรูปมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะสองนิ้วเป็นแบบนี้นี่นี่นี่มีรูปเต็มตัวหน่อยโอเคได้ก็กลับมาถ่ายกันเราเรียนนิเทศไงก็เรียกมาทั้งแผนกเลยทำ
อ๋อ
set up แล้วก็เริ่มถ่ายกันขับรถกลับไปไปส่งรูปเสร็จปุ๊บทำไงต่อเดี๋ยวเขาจะคัดเลือกจากรูปนะโอเคก็ว่ากันไปแล้วก็ลองได้ได้ที่หนึ่ง
ประกวดเราได้ไหม ได้ที่หนึ่งด้วย
ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งในแบบ The Boy
ถูกปีแรกของเขาเลย
พอเราประกวด The Boy ชนะเราเข้าวงการเลยไหม
ก็ยังไม่อยากเข้านะแต่คือมันมันเหมือนถูกผลักอะ
หวงตัวอีก
ไม่ใช่เราไม่รู้ต้องทำยังไงพอประกวดเสร็จได้เงินเสร็จอ่ะให้เงินแม่เสร็จไปเว้ยฉลองก็กลับไปทำเหมือนเดิมชีวิตก็กลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมทำคัดเอาท์เหมือนเดิมเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหมือนเดิมทำสแตนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยเป็นเพราะตามไปจีบผู้หญิงคนนั้นอีกคนหนึ่งที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยต้องเข้าไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ทำสีทำดูแลเรื่องการประกวดทั้งหมดอะไรเงี้ยงานที่เป็น
อืม เป็นเชียร์ลีดเดอร์ สุดจริง
outdoor ทั้งหมดเราทำหมดเลย
แล้วหลังจากนั้นคือยังไงคือเขากลับมาติดต่อ
ก็เขาก็บอกว่าไป casting หนังไหมแล้วก็คืออะไรวะ
ทำอะไร
เล่นหนังเหรอยังไม่ได้เล่นแค่ไปให้เขาดูว่าได้ไม่ได้
อืม
ก็ไปไปแล้วก็ได้เลย
ได้เลยเหรอเรื่องแรกคืออะไร
ก็ได้เลยกระโปรงบานขาสั้นเป็นหนังเป็นหนังมัธยมมันจะอารมณ์เหมือนอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปอ่ะอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปจะเป็นต้นแบบแรกของหนังวัยรุ่นที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วตามมาเป็นกระโปรงบานขาสั้น
เจ้าฉันจำไม่ได้ ประมาณน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ได้ไหม
แถวๆนั้นเส้นทางมันก็จะอยู่เงี้ยหนังละครถ่ายแบบหนังละครถ่ายแบบหนังละครถ่ายแบบจนมาเป็นพิธีกรแล้วค่อยๆเปลี่ยน
หนังละครถ่ายแบบงานอะไรที่ทำให้เราดัง
ไม่รู้แต่ผมว่ามันเกื้อกันหมดครับคือหนังก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบละครอ่ะเรียกไป casting สมัยก่อนยังเป็นระบบ cast อยู่นะคือ
อืม
ถ้าไม่ใช่เขาไม่เลือกเล่นไม่ใช่เราเรารับเราอยากเล่นนะแต่ถ้าไม่ใช่เขาไม่เลือกมันไม่ตรง character อย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบเร็วขึ้นเด็กต้องมี gift มาพอสมควรหมายถึงว่าพรสวรรค์ต้องได้แล้วเราก็ไม่มีอ่ะลอกเพื่อนนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเป็นคนชอบทางนี้ไงก็เฮ้ยมันสนุกเอ้ยสนุกทำไม่สนุกไม่ทำ
เป็นคนกล้าแสดงออก
อืมประมาณนั้นอ่ะคือเฮตาติดเพื่อน
เออใช่ไหม เพราะสมัยนั้นก็ไม่มีผู้จัดกงผู้จัดการมานั่งดูแลเรา
ไม่มีอ่ะไม่มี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 โมเดลลิ่งเลยทำเองเลยเพื่อนไปไหนไอ้เขาเรียกมึงไปนี่เหรอเออเออไปเลยเอางี้เดี๋ยวกูขโมยรถแม่มาให้อะไรเงี้ยก็ขโมยรถมาแล้วพวกมันก็ไปไปกันเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งรอข้างล่างรอข้างล่างเสร็จปุ๊บเฮ้ยน้องหน้าตาดีขึ้นไปลอง cast ไหมอะไรเงี้ยพี่คือมันเข้ามาของมันด้วยวิธีแบบเนี้ย
คือเลี้ยงเดี่ยวมาไร้สังกัดจริงๆเลยเนาะแต่ก็ไปได้ดีมาก
มวยวัดมาก ก็มาด้วยมวยวัดเลย
หนังพิธีกรละครถ่ายแบบชอบอะไรสุด
ชอบพิธีกรณวันนี้นะ
แต่ก่อนที่จะทำพิธีกรเนี่ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะเขาไปเจออะไรในตัวเราถึงแบบอ๋อน่าจะพูดได้ดีนะแล้วก็มาเป็นพิธีกร
อ๋ออ๋อเริ่มจากอย่างนี้พอเราจบ part ละครเราอยากเป็นผู้กำกับแล้วก็เริ่มมาเป็นทีมงานจากทีมงานก็เริ่มถูกสั่งเข้าไปอยู่แผนกที่หนึ่งเลยคือแผนก art คือทำ prop เลยทำได้สักพักในขณะทำ prop ด้วยมันต้องไปเล่นด้วยอะทำ prop ด้วยโอ้โหเหนื่อยมากไล่ขึ้นมาจนเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็จนท้ายสุดเริ่มถามตัวเองว่าใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยนี่ไม่ใช่แน่ไม่ใช่ออละเอาใหม่ก็ไปอยู่ในห้องตัดวันหนึ่งตอนนั้นก็รู้จักกับเสนาลิงแล้วพี่ลิงก็บอกเฮ้ยมาเป็นพิธีกรสกู๊ปไหมอะไรคือพิธีกรสกู๊ปไม่รู้จักโอเคก็ไปดูเขาทำงานอยู่พักหนึ่งอ่ะแล้วก็ขออนุญาตงี้แล้วกันเดี๋ยวไปอยู่ห้องตัดอยากอยู่
นั่นสิ
edit มากอยากอยู่ edit ก็เข้าไปอยู่ในห้องตัดดูไปอ๋อมันพูดประมาณนี้พูดประมาณนี้เวลาพูดนี้ภาพเข้าเป็นแบบนี้อ๋อวิธีคิดพิธีกรเป็นแบบนี้ก็เริ่มมาทำเป็นพิธีกรแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆยังไม่ค่อยมีงานมากจนกระทั่งวันหนึ่งเริ่มมีอีเวนต์คือพี่เมฆพี่หมอก
อืม
Index เริ่มมาแล้วก็เราก็เริ่มตามติดดาราไปคือแบบก็คือไปดูอะว่าเขาทำยังไงเราอยากรู้ศาสตร์นี้แหละก็ไปเรียนอะถือกระเป๋าให้แล้วก็ไปนั่งดูอ๋อเป็นนี้ก็จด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 ก็เอากลับมาแล้วก็เริ่มซ้อมวันหนึ่งพอมีโอกาสก็ทำ
แสดงว่าเราเข้ามาเองเรียนรู้เองมวยวัดจนกระทั่งเราเติบโต
ไปวัดมาก
ในวงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายแบบเรื่องของวงการบันเทิงเล่นหนังเล่นละครจนเป็นพิธีกรเนี่ยให้อะไรกับออบ้าง
ครับ มันมหัศจรรย์มากมันให้ทุกอย่างเท่าที่เราอยากมีทุกวันนี้เลยมันให้โลกที่ไม่มีในอยู่ในหนังสือที่เราอ่านให้ประสบการณ์ที่ไม่มีอยู่ในห้องเรียนเลยให้แนวคิดที่มันกว้างกว้างจนเราไม่รู้ว่าขีดสุดของขอบมันอยู่ตรงไหนให้ความคิดสร้างสรรค์มาอย่างหนักมากให้ความลำบากมาอย่างที่แบบไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะลำบากขนาดนี้แล้วก็ให้ความสำเร็จอย่างที่เรายืนในทุกวันนี้เลยมันให้ในสิ่งที่ซื้อไม่ได้เลยพี่แลกด้วยแลกด้วยเหงื่อน้ำตาแล้วก็ความอดทนอย่างเดียวเลยให้มาแบบนี้เลยคือเรามองแค่อย่างนี้หนึ่งชีวิตมันมีหนึ่งโอกาสกับการทำงานแค่หนึ่งครั้งถ้าหนึ่งโอกาสนั้นคุณทำไม่ได้ทัชพอยต์จับเขาไม่ได้ทำให้โดนใจลูกค้าไม่ได้คุณไม่มีโอกาสสองหรอก
อืม อ๋อทำมาตั้งหลายอย่างแล้วมีอะไรที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำบ้าง
อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำอยากทำในอดีตคืออยากเป็นนักธุรกิจที่ยืนอยู่บนตึกสูงๆอ่ะแล้วมองดูวิวแต่พอวันหนึ่งเราทำธุรกิจมาเยอะๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการใช้เวลาของชีวิตไปกับอย่างนั้นอีกแล้วดาวมันลงมาทั้งหมดสิ่งที่อยากทำมากที่สุดคือพาแม่เที่ยวอย่างเดียวเลย
โอ้ดีมากเลยนะ
พาแม่เที่ยวเพราะวันนี้สิ่งที่อ๋อเจอที่สุดคือสิ่งสำคัญของชีวิตเลยคือเวลาเนี่ยมนุษย์แม่งมีทุกอย่างเลยนะความต้องการพื้นฐานเรามีแล้วซึ่งหนี้สินเราเยอะนะแต่เราก็ต้องใช้มันให้หมดเสร็จปุ๊บความต้องการพื้นฐานมีประมาณนี้แล้วสิ่งที่ไม่จำกัดอ๋ออยู่ตอนนี้คือเวลาเลยเวลาแล้วเวลาแต่ละเวลาเนี่ยคือทำยังไงไม่ได้กลายเป็นเวลาคุณภาพโคตรยากเลยมันต้องหาเรื่องให้มันแล้วก็พยายามอย่างมากเลยหนึ่งคือเวลาที่อ้อได้เป็นลูกของแม่ก็มีจำกัดเวลาที่อ้อได้เป็นพ่อของลูกก็มีจำกัดเวลาที่อ้อได้อยู่กับครอบครัวก็มีจำกัดเวลาที่เป็นอ๊อกีรติก็มีจำกัด
นั่นสิ อืม ก็มีจำกัดจริงๆ
เพราะฉะนั้นแม่งต้องใช้เวลาให้ดีที่สุดนี่คือเรื่องสำคัญของอ้อตอนนี้เลยเรื่องอื่นไม่สนเลยเพราะว่าอยากรีบทำทั้งหมดให้เสร็จเพื่อพอถึงช่วงที่เราใช้เวลากับครอบครัวกับลูกแล้วมันจะเป็นแบบ ช้า
ฟินละตอนนั้น
ช้า ช้าแต่ตอนอย่างอื่นคือเร็วมากปัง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 กี่โมงปังปังโอเคจบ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 พอถึงเวลาเข้าบ้านปึ้งกลายเป็นลูกกลายเป็นพ่อ ช้า
อ๊อกีรติทุกวันเนี้ยสำเร็จยัง
ยัง
สำเร็จของอ๊อคืออะไร
เวอร์ชันที่หนึ่งสำเร็จไปแล้วแต่นี่คือกำลังจะเป็นเวอร์ชันใหม่ซึ่งมันจะต้องใช้ skill ความรู้ทักษะใหม่หมดเลยใหม่หมดเลยในการก้าวเข้าไปเป็นอ๊อกีรติอีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้ฝันไว้เลยว่าอยากเห็น New S Curve ของอ๊อกีรติอีกครั้งเราเคยเห็น S Curve ของตัวเองที่พาครอบครัวมาสำเร็จได้แล้วรอบหนึ่งแต่ S Curve รอบที่สองเนี่ยอยากเห็นว่าเมื่อในวัยที่เรากำลังแก่ตัวไปเนี่ยมันมีแต่จะลงทำยังไง S Curve เนี่ยมันจะขึ้นไปได้อีกรอบ
วันนี้หลายๆคนเวลาที่เห็นอ๋ออยู่หน้ากล้องส่วนใหญ่ก็จะบันเทิงถูกไหม
อืม
เฮฮาตัวจริงเป็นยังไงอะ
อืม เราเป็นคนจริงจัง มากเมียชอบบอกว่าพี่เป็น perfectionist อ๋อไม่ใช่ perfectionist อ๋อแค่ชอบดีที่สุดอันนั้นแหละเขาเรียก
อืม
perfectionist
ก็นั่นไง
คือเราแค่ถ้ามันพร้อมเราจะไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรเลยถ้ามันเสร็จบนโต๊ะไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรเพิ่มเลยอ๋อต้องการแบบนี้เอาให้มันจบคือถ้าช่วงเตรียมงานก็เตรียมให้มันสุดเลยถึงหน้างานสนุกอย่างเดียวโหลดทุกอย่างเข้าสมองแล้วเรื่องอื่นไม่ต้องคิดแล้วรันตามแผนอย่างเดียว
อ๋อนอกจากทำพิธีกรแล้วอะทำทัวร์ด้วยใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
<laughs> เอาแผลมาดูสิ
โอ้โห เจ็บไปหมดเจ็บไปหมดแล้วระบบไปหมดแต่มันก็มีความสุขนะคืออาชีพในวันนี้มันมีอยู่สองอาชีพอาชีพพิธีกรอันหนึ่งอันเนี้ยโอเคละอาชีพอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอาชีพการทำธุรกิจบริษัททัวร์นี่แหละชื่อว่า
<laughs>
Lux Travel คือท้ายสุดเราเอากอเรามาดูนะว่าลูกค้าเราเป็นใครก็จะเจอเป็นบริษัทกับองค์กรเท่านั้นเลยและเป็นกลุ่มส่วนตัวเพราะฉะนั้นเราเจอเป้าแล้วแหละเราเจอแล้วแล้วก็ทำชอบแต่เหนื่อยโคตรเลยด้วยความที่มันเป็นคนอย่างนี้ไงแล้วมันมาทำกับธุรกิจแบบเนี้ยมันสุดจัดซึ่งนั่นหมายถึงว่าเด็กจะเหนื่อยมากเลยอยู่กับอ้อเพราะว่ามันต้องเตรียมอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะเฮ้ยพี่ว่ามันมีนี่เว้ยเราทำอันนี้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นงานครีเอทีฟขึ้นมาพี่เมฆพี่หมอก็สอนเราอยู่เสมอตอนที่แบบเขา brief ทีมอ่ะคือแบบถ้าอะไรที่ลูกค้าทำได้เองไม่ต้องทำนะเสียเวลาจงทำ
เขาก็ไม่ต้องมาจ้างเราก็ได้
เออจงทำในสิ่งที่เขาไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามทำเพราะเรามีโอกาสน้อยแล้วเราก็อยากทำเราก็ชอบแต่ทุกวันนี้เราเบาลงแล้วเพราะภรรยาดูแล้วเราก็จะเป็นคนวางเส้นทางวางงานครีเอทีฟทั้งหมดซึ่งพอวางเสร็จเราก็วัดผลให้แล้วเราเอ้ยอันนี้มันทำได้จริงนะ reference เป็นแบบนี้นะทำนี้เอาไปเลย
ทำการท่องเที่ยวเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตมาได้ยังไง
อึดอย่างเดียวคือเอาว่าช่วงวิกฤตโควิดอ่ะอ๋อไม่ดูไม่ดู line operate เลยนะอ๋อเฝ้าไฟแนนซ์อย่างเดียวเลยแต่ต้องขอบคุณโควิดนะเราเคยคิดว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมนะสมมติมีปัญหาวิกฤตอ่ะเท่านี้เดี๋ยวกูอยู่ได้เลยเชี่ยแม่งอยู่นานกว่านั้นเยอะเลยแล้วไม่มีทีท่าจะไปด้วยอ้าวตายนี่ฉันต้องอยู่กับอันนี้เหรอก็ปรับไฟแนนซ์ใหม่วันๆไม่ทำอะไรเลยดูตัวเลขจบ week หนึ่งดูตัวเลขจบ week หนึ่งดูตัวเลขจบ week หนึ่งดูตัวเลขลดตรงไหนได้อีกทำตรงไหนได้อีกอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดว่าหาลูกค้านะคิดว่าทำยังไงมันจะอยู่ได้
ช่วงนั้นเนี่ยลดค่าใช้จ่ายยังไงนะ
เพราะขายรถตัวเองออกไปเลยอะรถที่ตัวเองชอบมากๆเงี้ยก็ต้องแอบขายอะรถที่ซ่อนๆไว้ก็ต้องขายเกลี้ยงหมดเลยแล้วเอาเงินกลับบ้านหมดเอาเงินกลับบ้านหมดเอาแคชกลับบ้านก่อนไม่รู้ว่ามันจะเราจะมีรถที่วิ่งเร็วอย่างนี้อีกทีเมื่อไหร่แล้วอะไรเงี้ยน้ำตาไหลมากเพราะอุตส่าห์คิดดูคนเม้มเงินทั้งชีวิตเพื่อจะไปซื้อรถแบบเนี้ยบ้าป่ะกูเม้มเงินทั้งเมียทั้งแม่เม้มหมดเลย
น้ำตาไหล อ๋อ
เงินที่ได้มาเม้ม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 จนสะสมมันได้ขนาดเนี้ย
วันหนึ่งต้องคืนไปแล้ว return
แล้วตอนขายเนี่ยขายขาดทุนด้วยแต่ก็คือไม่เป็นไรเพราะมันมันถึงช่วงที่มันต้องไปอยู่กับคนอื่นอะ
เออ โควิดเนี่ยนะคะมันทำให้ความจริงเปิดเผยได้จริง
<laughs> เรียกว่าความแตกดีกว่า
เออ
แล้วก็มันทำให้เราหนึ่งคือทำบัญชี แม่นขึ้น ดูกราฟตัวเลขแม่นขึ้น แล้วก็เป็นคนรอข้อมูลได้มากกว่าเดิมอะคือรอรอเป็นมากกว่าเดิม แล้วก็เฝ้าอย่างไม่ลดละทำ balance sheet ด้วยตัวเองทำ cash flow ด้วยตัวเองทำชาร์ตใหม่ แล้วก็ส่งให้บัญชีดู มันจะเป็นประมาณนี้นะ ตัวนี้จะเจ็บๆหน่อย เจ็บๆหน่อย อึดไว้นะอะไรเงี้ยแต่ยังดีกว่าเราเริ่มไปขายของโดยที่ต้องไล่กำไรตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงเท่านี้หมื่นบาท
อืม
อย่างน้อยออฟฟิศประคองไว้ได้เนี่ยพวกเธอยังมีค่าเทอมลูกแล้วก็มีเงินให้พ่อแม่ เอาวิธีการจัดการก็ข้าวเที่ยงกินด้วยกันเว้ยเอาข้าวมา พวกเรากลับข้าวมาเดี๋ยวกูเตรียมข้าวไปอะไรเงี้ยแล้วก็แชร์กันแล้วก็ซื้อประกันโควิดให้เด็กก่อนเลยกันไว้ก่อน คุยกันใส่แมสทั้งหมดดูว่าทำยังไงได้บ้าง ตอนนั้นสนุกมากนะเพราะว่ามันได้กลับมาจัดการ back office อย่างที่อยากจัดการออฟฟิศรื้อเลยอยากทำอะไรใหม่โดยที่แบบใช้เงินน้อยสุด ก็มานั่งไล่ทำ Post-it หา ดี เอ็น เอ ของออฟฟิศให้เจอว่า ดี เอ็น เอ เราคืออะไรวะ เราไม่เคยหาเลยเรารู้แต่ว่าเราชอบเรื่องอาหารมาก ก็เจอ ดี เอ็น เอ เจอ keyword อยู่ สี่คำ keyword สี่คำเอามา proof เป็นคำคำเดียว ซึ่งแบบเป็นพวกเรายังไง ก็เจอคำว่า pirate พอเจอ pirate เสร็จโอเค pirate คืออะไรวะแตกออกมาอีกอ๋อแม่งเป็นงี้เว้ยโอเคงั้นตรงแล้วงั้นคำ keyword นี้ใช่อ่าอันนี้ก็จะเป็น motto ของออฟฟิศเลย เราเป็นอันนี้เสร็จปุ๊บอ้าวออฟฟิศอยากอยู่แบบไหน ไม่เอาพี่ที่อยู่แบบนี้มันเป็น formal มันเราเหมือนแบบเราเหมือนอยู่บริษัทการเงินอะที่
อยู่โรงเรียน
เออแบบเราสร้างบริษัทเป็นบริษัทการเงินเพราะกูอยากใส่สูทไง
<laughs>
<laughs> โต๊ะแม่งอะไรเงี้ยหรือใหม่หมดเอาของไปบริจาคให้มูลนิธิกระจกเงาให้หมดอยากนั่งแบบไหนนั่งพื้นนั่งโต๊ะนั่งอะไรเงี้ยเอาก็เอาเลยเอา
อ่า คืออยากทำอะไรก็ทำเถอะ
อืมเพราะว่าอยากให้ flow มันมันมีความสุขได้ให้ได้มีเรื่องทำเพราะตอนนั้นถ้าไม่ทำพวกนี้ไม่มีอะไรทำนะไม่รู้จะทำอะไร
ต้องหางานให้เด็กเนาะ
เราก็นอนไม่หลับทำเป็นหลับแต่ไม่หลับหรอกเพราะมันต้องคิดตลอดพรุ่งนี้ทำอะไรดีวะนั่งฟังพอดแคสต์อะต้องแอบฟังแบบอ๋อแม่งเป็นงี้งี้จดจดอ๋อเขาทำอันนี้อยู่ด้วยหาข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยว่าช่วงโควิดแต่ละคนเป็นไงเพราะทุกคนไม่รู้จักโควิดเราก็ไม่รู้จักช่วง สี่สิบ มีปัญหาการเงินก็อีกเรื่องน้ำท่วมก็อีกเรื่องแต่โควิดคืออะไรวะไม่รู้เรื่องเอาใหม่ก็หนุกดีทำมาเรื่อยๆใช้คำว่าลากและประคับประคองจนถึงวันนี้ได้เนี่ยคืออยู่ได้แล้วแหละ
อันโนน อ๋อจริงๆทำงานมาเยอะมากแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจริงๆอะไรที่เป็นคุณค่าในตัวเราที่เป็น miracle ในการมอบให้กับโลกใบนี้บ้าง
ความสัมพันธ์ของครอบครัวอันนี้เป็นฐานสำคัญของอ้อเลยนะคือถ้าบ้านไม่แข็งแรงพอที่จะทำให้กองหน้าหรือนักรบแบบนี้ออกไปทำงานได้มันจะไม่มี miracle หรือความมหัศจรรย์ใดกลับมาที่บ้านได้เลยคนคนนี้อยู่ด้วยอยู่ได้ด้วยพลังงานของความรักอย่างเดียวเจ้านายเอ็นดูคุณไตรภพเอ็นดูให้โอกาสทำงานนี่ก็เป็นแบบความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งกลับมาที่บ้านเป็นลูกกลับมาที่บ้านเป็นพ่อกลับมาที่บ้านเป็นสามีกลับมาที่บ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวกลับมาที่บ้านเป็นพี่ชายความสัมพันธ์แบบนี้มันทำให้เนี่ยคือพลังงานที่มหัศจรรย์ที่สุดที่ขับเคลื่อนออกไปได้ในแต่ละวันแม้แต่แม้ว่าบางวันกลับมามันจะมีน้ำตาตั้งแต่ในรถมาเลยนะเอาหัวโขกพวงมาลัยหนักๆเลยแบบทำไมกูคิดไม่ออกวะทำไมทำได้แค่นี้เองทำไมควบคุมไม่ได้วะอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาบ้านก็ได้ความรักได้การทัชชิ่งแบบเนี้ยหาย
ดีจัง
รุ่งขึ้นเอาใหม่เคยคิดว่าเงินสำคัญนะเคยคิดว่าการมีเงินในบัญชีสัก ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ตามตัวเลขที่เราวางแผน มันจะเป็นความสำเร็จ ไม่ใช่ ถึงแม้มีเงินขนาดนั้น แต่ผมถ้าไม่มีเวลาเหมือนที่ทุกวันนี้ที่ทำให้กับแม่ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเราเคยพลาดเรื่องนี้มาแล้วรอบหนึ่งคือพ่อเสียตั้งแต่เด็ก เราไม่มีเวลาได้ทดแทนเขาเลย ได้แต่ทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ ก่อนลมหายใจสุดท้าย มีแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คือเงินประมาณหนึ่งอยู่ได้โอเค มีความสุข กินข้าวก็ประมาณนี้แหละ เราไม่ได้กิน fine dining หรือมิชลินทุกวัน ก็เท่านี้แหละ แต่สิ่งที่มันเรียกไม่ได้เลยคือ เวลากับความสัมพันธ์ในครอบครัว อันนี้คือ miracle ของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝากทุกคนก็คือต้องหาเรื่องให้กับความสำคัญในครอบครัวนะครับคำว่าหาเรื่องหมายถึงว่าสร้างเรื่องที่ดีให้มันเกิดสัมพันธ์กันนะมันเป็นความทรงจำคุณนะ คุณทำคุณได้ คนอื่นเอาอะไรตรงนี้ของคุณไปไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณปล่อยให้มันผ่านไป มันก็จะผ่านไปเหมือนเข็มนาฬิกาที่มันเดินมาแล้วมันไม่ถอยกลับ เช่นกัน รักษามันไว้ครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยอะชอบจริงๆ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปสานสัมพันธ์แล้ว
เฮ้ยหล่อวะ
ดูหล่อขึ้นมาเยอะเลย
ไอ้ ยะ
และผู้ชายคนนี้ค่ะ ที่เบื้องหน้าเต็มไปด้วยความบันเทิง แต่ behind the scene เขาก็มีสาระเหมือนกัน
โอ้โหนี่ซ้อมมานานเลยนะเนี่ย
นั่นไง แล้วบอกได้เลยว่าเชื่อว่าอะไรที่อ๊อทำสิ่งนั้นสำเร็จเสมอ เพราะเขาไม่ใช่แค่คนโฟกัส แต่เขาเป็นคนที่ perfectionist จริงๆ
บ้า
อันนี้เห็นด้วยและเห็นมานานแล้วนะคะ เอเห็นด้วยจริงๆว่าความสัมพันธ์โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในครอบครัว เป็นพื้นฐานของความรัก เป็นพื้นฐานของตัวเรา และเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเป็นคนด้วย วันนี้ขอบคุณผู้ชายคนนี้มากๆเลยอ๊อกีรติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครูเอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณมาก
เอาผ้ามาซับน้ำตาหน่อยสิซาบซึ้ง <laughs> แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม